ที่ต้องเสียชีวิตเกือบ 2,000 รายเลยนะคะจากการที่จะต้องว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนื่องจากว่าพวกเขาต้องการที่จะอพยพออกจากลิเบียไปยังยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาโดยทางด้านของนางเมลิสซา เฟรมิงซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ได้เปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงเดือนสิงหาคมเชื่อว่ามีคนเสียชีวิตประมาณ 1,889 รายในระหว่างการเดินทางซึ่งในจำนวนดังกล่าวมีถึง 1,600 รายเสียชีวิตในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมแต่เมื่อวันอังคารกองทัพเรืออิตาลีได้ช่วยชีวิตผู้อพยพได้ 364 คนหลังจากที่เรือล่มนอกชายฝั่งลิเบียและเก็บกู้ศพผู้เสียชีวิตได้ถึง 24 รายสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติระบุนะคะว่าเหตุรุนแรงทางการเมืองในลิเบียทำให้ประชาชนจำนวนมากหาทางเข้าถึงแผ่นดินยุโรปด้วยเรือและยอมเสี่ยงตายในทะเลมากกว่าใช้ชีวิตอยู่ในเขตสงครามนอกจากนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมามีผู้อพยพทางเรืออยู่ในยุโรปทั้งสิ้น 124,380 คนส่วนใหญ่หนีภัยสงครามและความรุนแรงในประเทศโดยอิตาลีถือว่าเป็นแหล่งพำนักของผู้อพยพมากกว่า 108,000 คนรองลงมาเป็นที่กรีซค่ะที่มีผู้อพยพเดินทางไปถึงเกือบ 15,000 คนและสเปน 1,800 คนขณะที่มอลตา 300 คนแต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวเลขของผู้อพยพเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 60,000 คนและปี 2555 อยู่ที่ 22,500 คนส่วนปี 2554 69,000 คนเนื่องจากปีนั้นเกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงนั่นเองค่ะ